สาวพิมพ์จะยอมพี่ทองหรือเปล่าดูมีขัดขืนมีขัดขืน
ขนเฟือง
โอ้ ได้ตัวอย่างดาวเรืองมาเล่นแล้วแม่พิมพ์ได้ตัว สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่องพลายทองคำ ในวันนี้พี่ทอง มีสาวๆมาเยี่ยมถึงบ้านครับมีสาวมาเยี่ยมถึงบ้านดาวเรืองมีห่วงด้วยดู ดาวเรืองห่วงหันหน้ามองเขา เขาทำอะไรกัน ทำไมดาวเรือง เขาทำอะไรกัน
จะไปเล่นทำไมนี่
ดูดาวเรือง ขนาดอ้อยโยนให้กินยังไม่อยากกินเลย ดาวเรืองบอกเฝ้ามาทั้งปี ทำไมยามใจดาวเรืองแท้ พี่ทอง
แต่งตัวไปโรงเรียนไปหากินข้าวเยอะๆนักกีฬาน่ะ
รอดูว่า งานนี้พี่ทองจะ สำเร็จโทษกับเขาหรือเปล่านะครับ
กินข้าวเยอะๆ
กำลังทักทายสาวๆอยู่ กำลังทักทายสาวๆอยู่ครับ เช็คดูก่อน ว่าสาวบริสุทธิ์หรือสาวลูกมีลูกแล้ว ถ้าสาวลูกติดนี่พี่ทองอาจจะชอบถ้าสาวบริสุทธิ์นี่ไม่แน่นะครับ เหมือนดาวเรือง ก็เป็นแม่ของชายเลิฟนะครับแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ มาลองดูครับมาลองดู อยากได้สายพันธุ์พี่ทองไปไว้ว่างั้น นะ <laughs> พี่ทองยังไม่สนใจอะไรครับยังกินหญ้าเฉยเลย เดี๋ยวรอ ดูผลงานต่อไปนะครับว่าพี่ทองจะสำเร็จโทษกับสาว แม่พิมพ์หรือเปล่านะครับดาวเรืองมีห่วงด้วยดูบังกล้องเลยโอ้ ขาที่ห้าออกมาโชว์แล้ว FC รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมโอ้โห
ลูกติดมาแล้วครับ ทำให้พี่ทองหวั่นไหวไหมครับวันนี้
ดาวเรืองปักอย่างเดียวเลย สาวพิมพ์จะประชิด ใจพี่ทองได้หรือเปล่าดูขาที่ห้าออกมาแล้ว ออกมาล่อเฉยๆหรือเปล่า งานนี้จะเป็นอย่างไรรอติดตามกันดูนะครับ โอ้ สาวติดแล้วผู้สาวติดแล้วผู้สาวติดแล้ว ตามแล้วตามเอาใจแล้ว
หัวน้อย
เอ๊ะก็ไปไหวนะมันเย็น
ดูมันก่อน
แต่ว่านอนกลางคืนมันก็นอนบังจะเฮียนมันบ่อันนี้ได้ คนเฟื่อง
โอ้ ได้ตัวอย่างดาวเรืองมาเล่นแล้วแม่พิมพ์ได้ตัวอย่างดาวเรืองมาเล่นแล้วนี่
ไปล้างเลยไปล้างเลยหนุนกะละมังมีอยู่
นึกว่ามีเจอแต่ดาวเรืองเฉยๆ
นั่นสายยางนั่น
แม่พิมพ์ก็ทำแบบนี้เป็นเหมือนกัน
นั่นแหละเปิดเลย
เอาลูกน้ำเขาในพี่ทองเอ้ย
ไปยังมันจะเล่นน้ำมันจะได้น้ำ
กินดองกับบ้านย่างแน่
ฮะมันจะได้น้ำใส่ตัว
ดูเช็คดูเช็คแล้วเช็คอีก
สาวสหน่อยบ่นอเขาว่า
จะเป็นอย่างไร
บ่ลูกนึง
สาวลูกหนึ่งได้พี่ทองไม่ใช่สาวซิงซิงนะสาวลูกหนึ่งด้วยนะ
แต่จังว่าคือจังคือเด็กหน่อยเขาว่ามันแม่นแท้บ่แม่น 17ตัวอีก
ลองดูสิ ว่าจะเป็นอย่างไร
บ่แม่นสาว17ปี
ออกมาจะดื้อเหมือนจันเจ้าหรือเปล่าถ้าได้นะ โอ้ดาวเรืองมีห่วงมากเลยดู
งาน้ำแดงเขาไปเล่นทำไมแทนที่มันจะใส่น้ำโซดากิน
มีหันมองเขาตลอดเลยดาวเรืองดู โอ้
น้ำแดงหายหมด
ตอนนี้ยังจีบกันอยู่ครับจีบกันอยู่
เราอยากต้องมุดเขาเห็นเขาคือดาวเรื่องจับจะได้จับเด็กคุณ
ยอมจะยอมพี่ทองหรือเปล่า สาวพิมพ์จะยอมพี่ทองหรือเปล่า ดูมีขัดขืนมีขัดขืน
เออ
ทองยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผม ยังหวงคิดถึงแม่แป้งอยู่หรือเปล่าพี่ทอง
เราเป็นไรเพราะว่าเธอควรหว่า
กว่าลูกจะโต จัดไปก่อนครับ
น่ะเห็นบอได้อยู่ที่ดาวเรื่องแล้ว
ได้สูตรดาวเรืองมาใช้หรือเปล่าไม่พิมพ์ นอนก็นอนแล้วนอนอ้อนก็นอนอ้อนแล้ว
นี่เด็กน้อยเจ็ดหยังสร้างบัตรตลาดมันอยู่น้ำเห็นมันพิเรศนั่น ต้นมันล่มเลยไดตัวเมย์ ของอาบุญหลายน่ะคนไปแข่งงานบ้าน น้องกะจีน เขาลงรถมาเห็นทองผูกกันเปล่าอย่างไปใส่
ดู
ย่างไปมันก็ส้นอะทองลมตึง
นี่
มางวดหลังอีกมันก็มาส้นอีก จนอาทองบ่สนใจจน บ้านนี้เอามาอยู่น้ำ
เอา เอาเอาเอา
ผูกอยู่น้ำโดน
เอาจะทำอย่างไรเอา
เก้าเกต เห็นที่ใดมันเห็นตัวน้อยๆ
เป็นยังไงครับ จีบกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนี่ ได้ผลหรือเปล่าพี่ทอง ทำงานไหมครับนี่ โอ้โห นี่เอาขาที่ห้าออกมาโชว์ล่อผู้สาวเฉยๆโอ้โห ดูผู้สาว ออกมาแล้วไม่ทำงานเลยนะพี่ทอง หลอกสาวให้สาวแบบ ดู โอ้โห สาวพิมพ์นี่ก็ได้สูตรดาวเรืองของเรามาใช้กันนะ ไม่ต้องมาขอเลยพี่ทองไม่ต้องยกงวงขอเลย เดี๋ยวเรามารอดูว่าถ้า เอาผู้สาวออกไปแล้วจะเป็นอย่างไรนะ แหม มีที่ไหนเขาเอาผู้สาวมาถวายให้ถึงบ้านพี่ทอง มีที่ไหน โอ้โหดู ผู้สาวร้องอ้อนใหญ่เลย ยังไม่อยากกลับบ้านบ่
บ่อยากกลับสิกลับ
เดี๋ยววันหลังมาใหม่เดี๋ยวหลังมาใหม่
สิกลับให้ข่อยบ่นี่เป็นหยัง
โอ้
สิกลับให้ข่อยบ่บ่มีโทษ
น้ำ
เหยียดขาเหนียวเหยียดหยอดเหยียดขึ้น
โอ้ ทองเอ้ย
หยัง
ยามเขาเสียเอาไปแล้วทำเป็นทามาจกเขา ตอนเขาปล่อยให้อยู่น้ำคือบ่สนใจเขา ฮะ พอเขาทำท่าเสียเอากลับบ้านแล้วทำท่า โอ้ทำท่าพอว่าจะเอากลับบ้านดู มีการมา
ไปทำงาน ติดพอ
ทักมานี่เขาด้วยนะ
ยกของ
เอาไปผูกไว้พเนียดนี่เลยบ่นี่
ปูไว้เพิ่นเนี่ยเลย
ฮะ ผู้สาวจะไปแล้วพี่ทองเอ้ย ไปแล้วผู้สาวไปแล้ว สาวไปแล้ว สาวไปแล้ว เฮ้ย สาวไปแล้วสาวไปแล้วไปแล้วครับ โอ้โหดูดาวเรืองบอก ดาวเรืองบอก ไปแล้วดาวเรือง ดาวเรืองหวงเลยนะครับหวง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 มากเลยหวงพี่ทองมากเลยดาวเรือง โอ้โห เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วดาวเรืองนู่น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 เข้าไปแล้ว เขาไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำอะไรครับ ดูครับดู โอ้โห ไม่ต้องห่วงเขาขนาดนั้นหรอกดาวเรืองเอ้ยไปแล้วหนุนพี่ทองเป็นยังไงบ้างสาวไปแล้วยืนทำตาละห้อยเลยทีนี้ ทำตาละห้อยเลยครับ ตอนเขาอยู่ไม่สนใจเขาพอเขาไปแล้วทำตาละห้อย เสียดายเลยสิเสียดายเลยสิใช่ไหมเสียดายเลยสิ เดี๋ยววันหลังเขามาหาใหม่เดี๋ยววันหลังเขามาหาใหม่ นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ พี่ทองด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ